เรียนว่าไม่ใช่รายเล็กนะ เรียนว่านี้ไม่ใช่รายเล็กและนี่เป็นการ ขยาย ขยายผลนะครับ น่าชวนสงสัยได้อย่างยิ่งนะฮะว่าคนใกล้ชิดของผู้บริหารระดับสูงมากในกระทรวง ฝ่ายข้าราชการประจำ น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ตอนนี้ขอตอบว่ามี นะครับ ตอบว่ามีจะมากจะน้อยกี่ท่านอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ แล้วก็ขยายผลมานะฮะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราขยายผลจากเชิงตรงนั้นเข้ามาด้วยครับผม
อาจจะมีส่วนพัวพันกับเครือข่ายโรงพยาบาลสุนทรไหมครับ แล้วก็ทองแสนขัน น่าจะมีความเชื่อมโยง
ดูเส้นทางดูเส้นทางต่างๆแล้วนะครับ เท่าที่ทางได้รับแจ้งจากทาง ดี เอส ไอ ด้วยนะครับ เอ่อ จากพันตำรวจโทพงอินทร์ผู้บัญชาการประจำสำนักความมั่นคงนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะเชื่อมโยง นะครับ น่าจะเชื่อมโยง แต่ก็ต้องดูว่าเชื่อมโยงไปได้ไกลแค่ไหนและลึกแค่ไหน แต่ที่ตกใจยิ่งก็คือ เอ่อ อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องนะฮะ ที่มันโชว์ขึ้นมา คือเวลาลงพื้นที่นะครับ ถ้าได้หลักฐานทันทีเนี่ย มันแก้กันไม่ได้ และมันชัดเจน ครับ ตรงนี้เดี๋ยว ดี เอส ไอ ก็จะขยายผลสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีท่านก็จะขยายผลเช่นกันครับ